สำหรับในหน้าจอนี้นะครับวิธีการตรวจเช็คนะครับเราก็จะต้องตรวจเช็คเบื้องต้นก็คือดูจากรอบนะครับรอบหนึ่งเนี่ยเดินเบาอยู่ที่ 1,000 นะครับคันนี้นะครับเพิ่มแรงม้าเครื่องยนต์แล้วเปลี่ยนช่วงรอบนะครับจากเดิมนะครับ 1,980 หรือ 2,000 รอบเนี่ยเมื่อเราเปลี่ยนแปลงแรงม้าแล้วก็ย้ายช่วงรอบการทำงานนะครับมันจะเพิ่มขึ้นเป็น 2,265 ถึงประมาณ 2,300 นะครับแต่ว่าเราสามารถเลือกช่วงได้มากขึ้นก็คือเร่ง 10นะครับก็ 2,365 นะครับแต่ถ้าเร่งแค่ 8 ก็คือได้ 1,900 เท่าเดิมนะครับจะแนะนำวิธีการกดหน้าจอนะครับเพื่อดูค่าต่างๆเนาะโอเคนะครับใส่รหัสนะครับ F3 ตัวเลข2นะครับเข้าไปที่ Diagnostic นะครับก็คือการวิเคราะห์ปัญหากด Active Error ตรงนี้ก็คือ Code Error ที่เกิดขึ้นณปัจจุบันนะครับมีทั้งหมด 4 Error นะครับตัวต่อมานะครับ Active Event นี่คือความผิดปกติของเหตุการณ์ของระบบไฟฟ้าซึ่งไม่มีนะครับ Logged นะครับ Error คือบันทึกไว้นะครับว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้างประวัติที่เคยเกิดขึ้น ซึ่งถ้าอยากรู้ว่าเกิดขึ้นมานานหรือยังก็คือดูนี่ชั่วโมงปัจจุบันนะครับนี่ชั่วโมงที่เกิดขึ้นเมื่อ 3 ชั่วโมงที่แล้ว และปัจจุบันก็คือตรงกันเนี่ยยังเป็นอยู่นะครับซึ่งมันจะขึ้นที่นี่ด้วยที่ Logged คือประวัติแล้วก็ขึ้นที่ Active ด้วยนะครับ617นะ เห็นไหมครับมันจะขึ้นด้วยนะโอเคอันสุดท้ายนะครับ Logged Event คือประวัติของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นซึ่งไม่มีนะครับสิ่งที่เราจะดูนะครับกำลังเครื่องยนต์ให้ดูตรงนี้ครับ Analog in Status นะครับก็สิ่งที่เราให้ความสำคัญกับเครื่องยนต์เนี่ยก็จะมีหนึ่งนะครับเรื่องของแรงดันของน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับนี่คือแรงดันน้ำมันเชื้อเพลิงในกรองนะก็คืออยู่ประมาณ 500 kPa หรือประมาณ60 กว่า psi นะครับ รอบประมาณ 1,300 นะครับแรงดันน้ำมันเครื่องตัวนี้ก็สำคัญนะครับเดินเบานะครับอยู่ที่ 150 kPa นะครับก็อยู่ประมาณ 20 psi นะครับเร่งสุดอยู่ 380 เลยก็ถือว่าแรงดันในช่วงปลอดภัยนะครับประมาณ 50 psi นะครับที่สำคัญนะครับที่เราจะดูเรื่องของกำลังของเครื่องยนต์นะครับเรามาดูตรงนี้ครับ boost turbo นะครับ boost turbo เนี่ยก็คือแรงดันที่เทอร์โบสร้างลมนะครับส่งเข้าไปในเครื่องนะครับที่ตอนโหลดสูงสุดภาระสูงสุดนะครับตอนนี้ก็อยู่ประมาณ 70 กว่า kPa หรือนะครับประมาณสักเกือบ 10 นะครับ psi นะครับซึ่งถือว่าใช้ได้นะครับจากเดิมนะครับที่มีปัญหาในคันนี้จะอยู่ที่ประมาณสัก 6 psi นะครับแค่นั้นเองนะครับตอนนี้แก้ไขแล้วนะครับรถก็ได้ใช้ได้แล้วนะครับหายควันแล้วนะครับคันนี้ไม่มีควันแล้วนะครับลมที่เข้าเทอร์โบนะครับก็แปรผันตามกับรอบเครื่องยนต์นะครับเมื่อรอบลดลงมาเครื่องยนต์หมุนรอบน้อยลงไอเสียน้อยลงนะครับเทอร์โบหมุนช้าลงเพราะฉะนั้นก็จะสร้างลมได้น้อยลงนะครับก็จะทำให้ boost เทอร์โบน้อยลงก็คือตามสเปคนะครับตามรอบเครื่องที่ทำงานนะครับรอบน้อยลงโอเคนะครับเรามาดูเรื่องอีกเรื่องหนึ่งนะครับคือแรงดันของระบบไฮดรอลิกนะครับปั๊ม1นะครับปั๊ม1ปั๊ม2นะครับเท่ากันที่ standby standby คือยังไม่ได้โยกอะไรเลยเดินเบาอยู่ที่ประมาณ 4,000 นะครับโอเคผมจะทดลองนะครับหงายปุ้งกี่นะครับ เดินเบานะครับเร่งแค่1เองรอบประมาณ 1,000 นะครับขึ้นที่ 33,000 kPa นะครับเร่ง5ครับหงายปุ้งกี่ขึ้น 34,000 นะครับเร่งสุดนะครับหงายปุ้งกี่ขึ้น 37,000 นะครับก็ถือว่าอยู่ในช่วงเดียวกันระบบไฮดรอลิกที่ดีนะครับก็จะต้องแรงดันจะขึ้นเท่ากันตั้งแต่รอบเดินเบาเดินกลางแล้วก็รอบเร่งสูงสุดนะครับเดี๋ยวลองปั๊ม2ลูกพร้อมกันมากโดยใช้ arm เข้าครับ arm เข้านะครับเร่งสุดนะครับอยู่ที่ 3,800 kPa นะครับเร่ง5ครับอยู่ที่ 32,000 33,000 นะครับเร่ง2เร่ง1ก็ยังอยู่ที่ 30,000 ปลายๆอยู่นะครับเร่งเดินเบาก็ยังใช้ได้อยู่แสดงว่าระบบไฮดรอลิกคันนี้ใช้ได้เลยนะครับแรงดีนะครับอีกอย่างหนึ่งครับที่อยากให้ดูก็คือรอบของเครื่องยนต์นะครับไม่หนักเลยนะครับจากรอบสูงสุด 1,650 นะครับลดลงมาเหลือประมาณ 1,050 ลดมา 1,500 นะครับก็ลดไปประมาณ 150 ถึง 200 รอบซึ่งไม่เกินนะครับก็คือเครื่องยนต์สบายไม่โหลดครับ รถเร็วรถช้านะครับขึ้นอยู่กับเรื่องของเครื่องยนต์หรือต้นกำลังเป็นหลักนะครับถ้าเครื่องยนต์แรงนะครับมีแรงม้ามากขึ้นเราสามารถเพิ่มนะครับปั๊มไฮดรอลิกให้เร็วมากขึ้นได้ด้วยนะครับก็ประมาณนี้ครับสำหรับคันนี้